อ่าต่อไปนะครับลูก ต่อไปถ้าเรามาพิจารณาในสภาวะบางสภาวะ หรือภาวะไม่ปกติคำว่าภาวะไม่ปกติก็คืออิเล็กตรอนกับโปรตอนเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันเกิดจากอะไรนะครับ มันเกิดจากการที่อะตอมหนึ่งเนี่ยนะครับ อาจจะมีการจ่ายอิเล็กตรอนหรือสูญเสียอิเล็กตรอน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า to lose electron นะครับ อย่างเช่นนะครับอย่างเงี้ยอิเล็กตรอนนะครับ เมื่ออะตอมหนึ่งนะครับได้รับพลังงาน ปรากฏว่าอิเล็กตรอนนะครับเกิดการ loss คำว่า loss ก็คือสูญเสียอิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอม พออิเล็กตรอนหลุดเท่ากับว่าประจุบวกกับประจุลบในอะตอมก็ไม่เท่ากัน เพราะนั้นอะตอมในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดประจุทางไฟฟ้าขึ้นมา โอเคป่ะ เออ เพราะฉะนั้นอะตอมนะครับที่มีประจุไฟฟ้า เราจะเรียกศัพท์ใหม่ครับ เราจะเรียกว่าไอออนนะครับไอออน เพราะฉะนั้นไอออนก็คืออะตอมที่มีประจุไฟฟ้า เกิดจากการที่อะตอมมัน to lose electron loss แปลว่าสูญเสีย หรือไม่ gain electron to gain electron ก็คือรับอิเล็กตรอนเข้ามาก็ได้ มันมีอยู่สองชนิดครับ ก็คือไอออนบวกกับไอออนลบครับ ไอออนบวกครูจะสอนนะครับ ไอออนบวกภาษาอังกฤษใช้คำว่า cation ส่วนไอออนลบเรียกว่า anion นะครับ โอเคนะ ไอออนบวกกับไอออนลบเกิดจากอะไรนะครับ ไอออนบวกเกิดจากที่อะตอมเนี่ย to lose electron นะครับ อะตอมเสียหรือจ่ายอิเล็กตรอนออกไป ส่วนไอออนลบเกิดจากการที่อะตอม gain electron หรือรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามานะครับ ทีนี้มันมีเทคนิคการจำอยู่นิดหนึ่งนะ เทคนิคการจำให้จำประจุลบครับ ประจุลบของอิเล็กตรอนเกิดจากการที่อะตอมรับอิเล็กตรอนเข้ามา นักเรียนจำง่ายๆเห็นไหมลบรับยิ้มเลยอ่าลบรับลอลิงไงนะครับ ลบรับอิเล็กตรอน ส่วนบวกก็ตรงข้ามนะครับ loss electron ก็คือเสีย loss แปลว่าสูญเสียอิเล็กตรอน หรือจ่ายอิเล็กตรอนออกไปนะครับ ทีนี้ทำไมมันถึงเป็นบวกเราเวลาจ่ายอิเล็กตรอนอ่ะนักเรียนพิจารณาอย่างนี้นะ เช่นอ่ะสมมุตินะปกติเอาปกติก่อน ปกติครูมีบวกสี่ลบก็ต้องมีเท่าไหร่ด้วยสี่ทีนี้ถ้าอิเล็กตรอนมันหลุดออกไป เช่นหลุดออกไปหนึ่งตัวปุ๊บ เห็นไหมอิเล็กตรอนเหลือสามตัว แต่บวกมีสี่ตัวเท่าเดิม เพราะนั้นบวกก็ชนะ บวกก็เลยเด่นมาหนึ่งตัว เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ loss อิเล็กตรอนไปหนึ่งอนุภาคปุ๊บ บวกก็จะเด่นมาหนึ่งอนุภาค ถ้า loss สองอนุภาค บวกก็เด่นมากี่ตัวสองตัว ตามนี้เลยนะครับ ถ้า loss สามบวกก็เด่นสามตัว อะไรแบบนี้ โอเคไหมจำไว้นะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับ และที่มาว่าทำไมไอออนบวก มันแสดงขึ้นมาได้อย่างไร ไอออนบวกตัวนี้ก็คือเป็นประจุของโปรตอน เพราะโปรตอนมันไม่หลุดใช่ไหมมันมันมวลเยอะกว่าอิเล็กตรอนเยอะมาก เพราะนั้นการใส่พลังงานไปนิดเดียวปกติอิเล็กตรอนมันจะหลุดง่าย ถ้าหลุดหนึ่งตัวก็บวกหนึ่งเพราะบวกจะเด่นมาหนึ่งตัว หลุดสามตัว บวกก็เด่นมาสามตัว โอเคป่ะ เออ แล้วก็เรียกว่าไอออนบวกหรือแคตไอออน ส่วนไอออนลบเกิดจากนะครับอะตอมนะ to gain electron นะครับได้รับอิเล็กตรอนเข้ามา ลบรับอิเล็กตรอนก็เพิ่มขึ้น พออิเล็กตรอนเพิ่มขึ้น ลบก็ชนะ ก็เกิดเป็นไอออนลบ โอเคไหมครับ ถ้าไอออนบวกสัญลักษณ์นิวเคลียร์เขียนแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราไปนะ อ่าขออนุญาตนะครับฟุตฟิตนิดหนึ่งเนาะเป็นหวัดเป็นหวัดยังไม่หายนะครับอ่าดูต่อนะครับ ถ้าเป็นไอออนบวกสมมติ to loss ไปหนึ่งอิเล็กตรอนบวกก็เด่นมาหนึ่งก็บวกหนึ่ง ถ้า loss ไปสองก็บวกสอง เนี่ย นะครับแต่เขาไม่นิยมเขียนอย่างนี้นะเขาจะนิยมเขียนเป็นอย่างนี้ x สองแล้วก็บวก เวลาเขียนเขียนสองแล้วตามด้วยประจุนะครับ โอเคเนาะ ถ้าเป็นไอออนลบถ้ารับมาหนึ่งตัวก็เป็นลบ รับมาหนึ่งตัวก็ลบหนึ่งถ้ารับมาสองตัว ก็เขียนสองแล้วลบโอเคปะ หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ อันเดียวกันนะ x แล้วก็ลบ ลบอย่างเงี้ยก็ได้แต่เขาไม่นิยมเท่าไหร่อย่างนี้มันจะสั้นกว่า ทีนี้ทำไมหนึ่งไม่เขียนหนึ่งลบคะเนี่ย เราเรียนสงสัยเห็นไหมเรียนกับครูเรียนต้องเข้าใจจริงๆเพราะฉะนั้นวิชาเคมีถ้าเรียนเรียนอะไรแบบเข้าใจเนี่ยมันจะสนุกมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูพยายามอธิบายให้ละเอียดที่สุดเพื่อให้นักเรียนเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในเวลาอันจำกัด <laughs> นะครับในแต่ละคลิปนักเรียนดูทำไมไม่เขียนเลขหนึ่งนักเรียนจำไว้นะครับอะไรที่มีหนึ่งเราไม่เขียนทำไมไม่เขียนนักเรียนแหกเนตรนักเรียนดูสินักเรียนแหกตานักเรียนดูสิครับนักเรียนเห็นประจุลบกี่อันครับหนึ่งอันเขียนทำไมเปลืองหมึก โอเคไหมครับอย่างเช่นบวกหนึ่งก็เหมือนกันนักเรียนเห็นบวกกี่อันสองอันมั้งนะนะครับถ้านักเรียนเมาเรานะอาจจะเห็นเป็นสองนะครับนะนักเรียนเห็นบวกตัวเดียวก็ไม่ต้องเขียนโอเคปะแต่ถ้าอะไรที่มีตั้งแต่สองปุ๊บจะเริ่มเขียนสองบวกสามบวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้าใจแล้วเนาะเพราะนั้นไม่ต้องเขียนนะถ้าอะไรมีอันเดียวนะครับเพราะเราเห็นอยู่แล้วว่ามีอันเดียวเปลืองหมึกนะครับ โอเคนะครับไอออนบวกไอออนลบอ่ะยกตัวอย่างตัวอย่างเดิม นักเรียนครับโซเดียมอ่ะเดิมเลยนะ ยี่สิบสาม สิบเอ็ดเอาปกติก่อนในภาวะปกติเนี่ยนะครับโซเดียมมีโปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอนอย่างละกี่อนุภาคโปรตอนดูจาก atomic number ใช่ไหมครับสิบเอ็ด อิเล็กตรอนก็สิบเอ็ดด้วยเพราะสองตัวเป็น duo นะครับบวกกับลบปกติเท่ากันอ่า ทีนี้ครับนิวตรอนเอาบนลบล่างยี่สิบสามลบสิบเอ็ดว้าวว้าวสิบสองเย่เย่เก่งจังเลยใช่ไหมฮะ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าอะตอมโซเดียมนะครับ to lose electron ไปหนึ่งตัวถ้า loss ไปหนึ่งตัวก็บวกอะไรครับบวกหนึ่ง บวกหนึ่งหมายถึงว่ามันจ่ายอิเล็กตรอนหรือ to lose electron ไปหนึ่งตัวเพราะนั้น อิเล็กตรอนจะเหลือกี่ตัวครับจากเดิมมีสิบเอ็ด ลดลงไปหนึ่งตัวหรือจ่ายไปหนึ่งตัวก็เหลือเท่าไหร่สิบเพราะนั้นบวกก็เด่นมาหนึ่งตัวเห็นไหมเพราะฉะนั้นอะตอมในลักษณะแบบนี้แหละเราเรียกว่าไอออนบวก หรือแคตไอออนนั่นเองนะครับ อีกลักษณะหนึ่งครับเช่นออกซิเจน ปกติออกซิเจนโปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอนอย่างละกี่อนุภาคนักเรียนลองหาให้เวลาให้เวลานักเรียนหาหนึ่งวิครับ หมดเวลานะครับเฉลยนะครับอ่ะหนึ่งวิจริงๆนะครับโปรตอนเท่าไหร่ครับดู atomic number ใช่ไหมฮะเป็นเลขอะไรครับ เวลาเพื่อนทำกาแฟหกใส่เสื้ออ่าแปดนะครับแปดเปื้อนนะครับก็เลขแปดเพราะเพราะนั้นบวกแปดอิเล็กตรอนก็ต้องแปดด้วยในภาวะปกติใช่ไหมส่วนนิวตรอนบนลบล่างสิบหกลบแปดว้าวว้าวแปดค่ะเก่งมากครับนักเรียนทีนี้ถ้านะครับถ้าอะตอมออกซิเจน to gain electron เข้ามานะครับ gain อิเล็กตรอนเข้ามาก็คือได้รับอิเล็กตรอนมาสองตัวก็เป็นสองลบอย่างเงี้ยอิเล็กตรอนจะมีกี่ตัวจากเดิมมีแปดรับมาอีกสองก็กลายเป็นสิบนั่นเองนะครับง่ายๆนี่แหละคือไอออนคำนวณไปแล้วนะนะครับได้สังเกตปะปกติใช่ไหมอย่างที่ครูสอนเมื่อกี้ทบทวนอีกรอบนะโปรตอนกับนิวตรอนจะใกล้เคียงกันแต่ไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับแต่มันก็มีบ้าธาตุอีกบางจำพวกครับนักเรียนเช่นยูเรเนียมสองสามห้า เก้าสิบสองนักเรียนนะครับสองสามห้า เก้าสิบสองอันนี้คือธาตุยูเรเนียมนักเรียนลองหาจำนวนอนุภาคมูลฐานให้คุณครูซิครูขาเลขมันเยอะไปอะค่ะงั้นหนูก็ไม่ต้องทำนะครับหนูก็นั่งรอครูเฉลยก็ได้อะ <laughs> นะครับเอาลูกทำแป๊บหนึ่งให้เวลาทำนิดหนึ่งแป๊บเดียวจริงๆนะแป๊บเดียวจริงๆอ่ะทำยังเร็วครับเร็วครับเร็วเร็วเร็วเวลาเราจะหมดครูขาครูรีบไปไหนคะครูรีบสิถ้าหนูฟังไม่ทันหนูก็ย้อนกลับนะสคริปต์กลับเอาแล้วกันอ่ะอีกรอบนะครับเลขข้างล่างเรียกว่าอะไรตอบดังลั่นมั่นใจนักเรียนใครเรียนวิดีโอพูดเลยครับเลขข้างล่างเรียกว่าอ่า atomic number จะบอกจะเป็นเลขที่บอกชนิดของธาตุเห็นไหมธาตุแต่ละชนิดจะมี atomic number ไม่เท่ากันนั่นแสดงว่าธาตุทุกธาตุมีโปรตอนไม่เท่ากันต่อมาข้างบนเรียกว่าอะไรนะครับ mass number mass number ก็คืออนุภาคที่มีผลต่อมวลก็คือนิวตรอนบวกโปรตอนอย่างยูเรเนียมสองสามห้าแสดงว่ามีนิวตรอนกับโปรตอนรวมกันทั้งสิ้นสองร้อยสามสิบห้าอนุภาคว้าวเยอะมากส่วน atomic number ก็คือจำนวนโปรตอนมีทั้งสิ้นเก้าสิบสองก็ตอบเลยครับเก้าสิบสองแล้วก็บวกกับลบเท่ากันเย่เก้าสิบสองนะครับนิวตรอนเท่าไหร่ครับอ่ะอันนี้เงียบเลยนะพอยากๆนี่ทิ้งครูเลยนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่านักเรียนเอาสองสามห้าลบเก้าสิบสองเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับนักเรียนลบเลขเร็วๆนะฝึกไว้นะครับอืมหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับได้สังเกตว่านะครับกรณีธาตุที่ atomic number เยอะๆเนี่ยนักเรียนสังเกตจำนวนโปรตอนและนิวตรอนเริ่มจะไม่ใกล้เคียงกันละอ่าแสดงว่าสัดส่วนนะครับสัดส่วนหรืออัตราส่วนระหว่างนิวตรอนกับโปรตอนเนี่ยมันไม่ใกล้เคียงกัน ต่างกันเว่อร์ๆเนี่ยอันนี้เก้าสิบสองอันนี้ร้อยสี่สิบกว่าเลยอะซึ่งธาตุปกติที่เราเรียนมันจะใกล้เคียงกันใช่ไหมฮะเออธาตุที่มีอัตราส่วนระหว่างนิวตรอนกับโปรตอนไม่เท่าไม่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 ใกล้เคียงกันหรือหรือไม่ใกล้เคียงกันเนี่ย นะครับเราจะเรียกธาตุนี้ว่าธาตุที่นิวเคลียสไม่เสถียร พอมันนิวเคลียสไม่เสถียรเนี่ยมันจะมีการปลดปล่อยอนุภาคบางอย่างพร้อมกับพลังงานออกมา เราจะเรียกธาตุที่มีลักษณะที่นิวเคลียสไม่เสถียรเกิดจากสัดส่วนของโปรตอนและนิวตรอนไม่ใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ เราเรียกธาตุเหล่านี้ว่า radioactive ครับหรือธาตุกัมมันตรังสีนั่นเองเห็นไหมเข้าใจหรือยังล่ะนะครับ เออเพราะฉะนั้นธาตุกัมมันตรังสีจึงว่าจะเป็นธาตุที่มีเลขอะตอมเยอะๆไง เพราะว่าจำนวนนิวตรอนกับโปรตอนมันจะเริ่มไม่ใกล้เคียงกันละ นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า radioactive หรือกัมมันตรังสี ซึ่งเป็นธาตุที่สามารถปลดปล่อยอนุภาคบางชนิดออกมาพร้อมกับพลังงาน นะครับ รังสีต่างๆออกมานั่นเองโอเคเนาะซึ่งเราจะได้เรียนในบทหลังๆนะเรื่องนี้แต่อันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนมีความเข้าใจจริงๆเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถเข้าใจละทั้งสัญลักษณ์นิวเคลียร์แล้วก็คำว่าไอออนนะครับ ในส่วนถัดไปครูก็จะสอนเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอน แบบที่สำคัญสำคัญ อันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนทำความเข้าใจมากๆเลยนะครับและครูพยายามจะสอนละเอียดที่สุดนะครับเพื่อให้นักเรียนเข้าใจวิชาเคมีจริงๆซึ่งจริงๆแล้ววิชาเคมีเป็นวิชาที่สนุกมากๆเลยนะครับนักเรียนต้องดูคลิปถัดไปเลยนะครับ